วันนี้วันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ บรรยากาศ ท่าแขก นะฮะ ต้องบอกว่าบรรยากาศเมืองนครพนมมองจากฝั่งท่าแขกนะครับ 8 โมงนิดๆนะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ น้ำโขงมันเหมือนมันเยอะขึ้นนะเนี่ย มันเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนมาหรือเปล่านะครับ น้ำที่มันไหลผ่านบริเวณนี้มันจะใสหน่อยเพราะว่ามันเขาไม่ได้ดูดทรายบริเวณใกล้ๆนี้เท่าไหร่นะครับ แต่เลยลงไปหน่อยนึงเนี่ยนะโอ้โหท่าทรายเยอะเลยจนถึงหนองบกนะครับ เขาจะดูดทรายกันนะ น้ำโขงมัน ไม่มีอีกแล้วนะครับสีฟ้าครามสวยงามเหมือน หลายปีก่อนที่มันแตกตื่นกันนะ นะฮะผมมาเล่นนี่บ่อยนะฮะที่แบบว่าโอ้ไอ้นักวิชาการที่สารคามบอกว่าอะไรนะโขงหิวตะกอนแล้วก็โอ้ยคนแชร์กัน <laughs> ออกข่าวนั่นนี่โน่นนะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับ ความผิดทั้งหลายทั้งปวงก็โยนไปให้เขื่อนจีนนะครับ บอกตะกอนมันดีเพราะโขงไม่เคยขุ่นไม่เคยใสว่าอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วผมก็พูดอยู่เสมอนะว่าหมอนี่มันสายเป็นนักวิชาการสายหากินนะครับเป็นพวก NGO นะครับ ดังนั้น ไอ้ที่มันพูดมันไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นความจริงสักอย่างนะ ในหลายๆเรื่องนะครับ แต่เป็นหน้าที่ของเขาในการที่จะพูดนะ เพราะว่ารับเงินมาแล้วก็ต้องพูดถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยน้ำโขงก็เหมือนแม่น้ำอื่นๆนะครับถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมันก็จะตกตะกอนสี ก็จะใสนะครับ สีสวยเขียวครามนะครับ มันเป็นเหมือนแม่น้ำทั่วโลกนั่นแหละครับ แต่ที่มันขุ่นนั่นแหละครับ มันไม่เป็นปกตินะครับ ถามว่าขุ่นจากอะไรก็ผมพูดบ่อยนะครับก็คือจาก เรือดูดทรายไล่มาดูเถอะครับ โน่นเลยตอนนี้ตั้งแต่บ่อแก้วนั่นนะครับมาแล้วครับโอ้ตรงไหนที่มีการดูดทรายมีการขุดค้นบ่อแห่ตรงริมน้ำโขงนี่ขุ่นข้นเลย ขุ่นมากๆเลยนะครับ แบบโอ้ <laughs> แล้วก็น้ำกระดิ่งเหมือนกันนะฮะในช่วงที่เขาขุดค้นบ่อทรายบ่อแห่นะแบบโอ้โหขุ่นแบบ น่าเกลียดน่ากลัวมากแต่พอเขาหยุดขุดค้นมันก็ใสมันก็ตกตะกอนนะครับดังนั้นมันไม่ได้มีอะไรนะครับ ดังนั้นไอ้ที่มันขุ่นนี่คือมันไม่ปกตินะครับ หน้าหนาวมันต้องใสนะครับ ใสเหมือนน้ำทะเลอ่ะโอ้คนพากันไปเที่ยวเยอะนะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ อากาศวันนี้ก็เย็นๆนะครับแต่ไม่ถึงกับ เย็นมากนะมัน2 วันมานี้มันร้อนนะ เดี๋ยวว่าจะหาอะไรกินหน่อยกินกาแฟแล้วก็ จะเลาะชมนั่นชมนี่นะครับ ช่วงนี้ก็หลังเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ทุกอย่างก็เป็นปกตินะ เมื่อวานนี้พากันฉลองเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหถึงตี 1ตี 2เลย แถวเงินพักผมอะ <laughs> ที่ผมพัก นอนไม่หลับเลย เขาฉลองตรุษจีนกันนะครับ ก็เดี๋ยวแวะมากินร้านกาแฟโยโกะนี่นะครับ ร้านประจำผม ก็ ท่าแขกเนี่ยเป็นเมืองแบบ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับเป็นเมืองเล็กๆก็ได้นะครับ แต่ว่าเป็นเมืองที่กำลังขยายตัวนะครับ เดี๋ยวจะพาเลาะอีกแล้วนะครับมาทางโซนนี้ดู ผมว่าผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกันนะท่าแขกเนี่ยนะครับ โซนตลาดนาโบนะครับ ธนาคารพงสวรรค์ก็กำลังจะเสร็จนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะทุบกำแพงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็ในอนาคตนี่เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายพอสมควรนะครับบริเวณนี้ก็รอดูนะครับ จะมีโรงแรมจะมีนั่นมีนี่นะ ว่าอย่างนั้นนะครับตลาดนาโบนี่ก็จะย้ายนะ จริงเท็จแค่ไหนนี่ก็รอดูนะครับผมก็ รับฟังมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่แขวงคำม่วนเนี่ยเป็นแขวงที่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับในปัจจุบันนี้นะ เมืองท่าแขกเนี่ยนะฮะ ก็มีคนพูดให้ฟังนะพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่ว่า ข่าวไม่กรองนะก็อย่า ก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ มาด่าผมในตามก้นอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้ลมมาอีกแล้ว ตอนผมมาท่าแขก มากับความร้อนเลยครับแบบโอ้โห อยู่สกลยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่พอมาถึงท่าแขกต้องถอดออกแล้วหนาวเลยครับ <laughs> เมื่อวานนี้35-36 องศานะสูงสุดนะครับ แหม ได้เรื่องเลยทีเดียวนะ อาคารร้านค้า บ้านเรือนก็ทยอยสร้างขึ้นเรื่อยๆนะครับท่าแขกเนี่ยแต่แบบไม่ได้บอกว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเยอะแยะอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ก็ทยอยสร้างขึ้นไป บ้านเรือนขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็มีให้เห็นนะครับ ก็สร้างทั่วเมืองนั่นแหละ เดี๋ยวจะพาไป ชมแม่น้ำโขงทางโซนบ้านนาเมืองนะครับ เนี่ยลมมาแล้วลมเย็นๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็เริ่มมีการถมที่นะครับเนี่ย ที่ดินเริ่มลดน้อยลงไปนะครับหมายถึงว่าเฉพาะไอ้ริมถนนเนี่ยนะ ริมทางดำนี่นะครับ กำลังพยายามตามข่าวเรื่องรถไฟลาวเวียดนามอยู่นะครับ เดี๋ยวได้ข้อสรุปอย่างไรแล้วก็จะ มาเล่าให้ฟังนะครับ มันข่าวมันมีหลายอย่างเหลือเกินนะครับคุยเขาก็บอกว่าอีกบางคนก็บอกว่าเดินหน้าแล้วนะครับ แต่บางข่าวก็บอกว่าหาเงินทุนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ แต่คุยกับแต่ข่าวอีกข่าวก็บอกว่าจะเริ่มดำเนินการปลายปี 2024 นะครับ อยู่ในขั้นตอนการออกแบบนะครับ แหล่งเงินทุนก็คือมาจากเกาหลีนะครับ บริษัทจากเกาหลีเนี่ยเป็นคนออกแบบ ที่ปรึกษาโครงการว่าอย่างนั้น เนี่ยฮะ แต่บางข่าวก็บอกว่า โจ๊ะไว้ก่อนไม่มีแหล่งเงินทุนนะฮะ แต่ผมคุยกับ ข้าราชการนะครับ เขาก็บอกว่า มันไม่ได้ติดที่เรื่องเงินทุนนะ มันติดแล้ว ก็คือแนวอ่ะเขาต้องเปลี่ยนแนวไว้อย่างนั้นนะครับ มันผ่านป่าสามป่าที่มันมีปัญหาอยู่ต้องเปลี่ยนแนวอะไรอย่างนี้นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ผมว่า ผมเชื่อเคสหลังมากกว่านะ เพราะว่าจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันออกแบบแล้วนะครับแสดงว่ามันเงินทุนมันน่าจะมาแล้วมันมีแล้วนะครับถึงจะออกแบบนะ ก็ทำตกลงสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะออกสื่อออกข่าว แต่ยังไม่ได้ลงมือสร้างเพราะว่ามันติดปัญหาที่ว่าแล้วมัน ต้องเปลี่ยนแนวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปลี่ยนแนวอะ อันนี้คือข้าราชการ ระดับสูงของท่าแขกพูดให้ฟังเลยนะ แต่ก็เดี๋ยวต้องเช็คข้อมูลอีกทีนึงนะครับ บ้านนาเมืองบ้านห้วยนางลีเนี่ยมันจะยาวๆนะครับแต่ว่ายาวๆอ่อนหลอดนะครับแต่มันไม่ได้แบบว่า เข้าไปข้างในมันไม่ได้มีเฮือนคนนะครับมันก็ยาวอยู่ตามริมน้ำโขงเนี่ยแหละครับตามถนนสายหลักนี่แหละครับ นะฮะ เฮือนหลังใหญ่ๆงามๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับท่าแขกเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ <laughs> บ้านนาเมือง วัดบ้านนาเมือง หาดนาเมืองนะครับ ในทางลงหาดเนี่ย น้ำมันยังลงไม่เยอะนะครับจริงๆถ้าลงเยอะมันจะไปอีกเป็น100 กว่าเมตรอะมันจะเป็นหาดทรายนะ ตรงเนี้ย ตรงหน้าวัดนาเมืองเนี่ยนะครับ เขากำลังทำอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็ทำตูบนะ เนี่ยช่วงเดือนหน้าเนี่ยนะครับน้ำลดเยอะๆก็จะเริ่มขายอาหารแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้อะไรออกกำลังกายเหรอ น่าจะออกกำลังกายนะ <laughs> ออกกำลังกายออกกำลังแขน นาเมือง นะฮะหาด บ้านนาเมืองนะครับ นาเมืองนี่จะเป็นจุดขึ้นปลานะครับเขาจะหาปลากันเยอะนะครับทาง โซนบ้านนาเมืองอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นทางม่วงสุมนะฮะทางโน้นนะ บ้านนาเมืองปลาที่หาได้ก็ ส่วนหนึ่งก็ส่งตลาดนาโบแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ขายอยู่แถวๆนี้แหละครับ เขาก็มารับแถวๆนี้แหละครับ พาเดินดูบรรยากาศแคมป์ของนะครับ เขายังไม่ได้ขายของนะ ต้องรอให้มันน้ำมันลดลงไปกว่านี้มากๆนะครับ ลงไปอีกเป็น100 เมตรแล้วนะครับเขาจะเริ่มขายของแล้วนะฮะเนี่ย อันนี้กำลังปรับพื้นที่ปลูกผักนะครับ น้ำลดก็จะปลูกผักนะ ตรงนั้นคือดอนโดนนะ ดอนโดน ฝั่งนครพนมนี่บ้านอะไรนะ จำได้แต่เป็นนปขแถวๆนี้นะครับ บ้านนี่ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ส่วนอาคารทางนั้นก็คือโรงพยาบาลนะครับ เนี่ยฮะเขาก็จะปลูก ผักสวนครัวผัก บักสาลี หมักเลนนะครับมะเขือเทศนั่นแหละครับผักกาดผักสลัดหมักถั่วอะไรอย่างนี้นะ ยาวตามน้ำโขงนะครับแต่ไอ้ตรงนั้นเขาจะปลูกไม่ได้เพราะมันเป็นดินทรายมันไม่งามนะครับ ดอนโดน ไม่เคยไปสักทีหนึ่งอะดอนโดนเนี่ย ยาวเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือน้ำโดนมาบรรจบกับ แม่น้ำโขงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับปากแม่น้ำมันก็จะเป็นดอนนะดอนเกาะนะครับเหมือนกับที่ ถ้าเซบั้งไฟมาบรรจบกับน้ำโขงก็จะกลายเป็นดอนใหญ่เลยตรงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมอะฮะ และดอนเกิดใหม่เนี่ยมีอยู่เรื่อยๆนะครับ แบบ Amazing เหมือนกันนะ มันเป็นดินทรายดินตะกอนมาทับถมกันนะครับ ไม่เห็นมีคน ไหลมองเลยนะ โอ้เห็นอยู่ลำหนึ่งโน่นริบๆนั่นนะครับ ก็จะเป็นจุดที่คนที่นี่คนท่าแขกเขาจะมาพากันมาปิกนิกนะยามแรงๆเขาก็จะเอารถมา รถใหญ่ลงมาแล้วก็ไป กินเบียร์กันกินเหล้ากินเบียร์กันมาปิ้งย่างอะไรกันนะฮะนั่นแหะ ก็เห็นจุดนั่นนะตูบนั่นนะก็จะเป็นจุดที่เขาจะพากันมาปิ้งย่างนะแต่ยังไม่ได้เก็บเงินอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ยังไม่มีการขายอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ยามแรงๆก็จะเริ่มแล้วนะฮะ ขายเหล้าขายเบียร์ นี่อะไรนะ ไม่ได้เห็นลอยๆนะอะไรนะ เลี้ยงปลาในกระชังเหรอ นะฮะก็จะเป็นพวกถั่ว ข้าวโพดนะฮะจะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งนครพนมก็จะมีปลูกพวกอะไรผัก ปลูกผักขายเลยนะ ทางบ้านอะไรบ้านจำปาอะไรอย่างเงี้ยนะ จำชื่อไม่ได้ทางท่าอุเทนอะ <laughs> ทางนี้เขาก็จะปลูกขายเหมือนกันนะครับทางโซนนี้นะ บ้านนาเมืองนะฮะหาดบ้านนาเมืองนะครับ